ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตะวัน FJ007 นะครับสำหรับในวันนี้ผมมีข่าวสารจะมาแจ้งนะครับก็ณตอนนี้ในกลุ่มนะก็มีมิจฉาชีพนะครับที่เข้ามาในกลุ่มของเรานะครับก็ฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับสำหรับ ไลน์เว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับมีผู้ติดตาม 74,000 นะคุณผู้ชมก็ถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับแล้วก็ไลน์ ส่วนตัวของผมนะครับก็ผู้ติดตามอยู่ที่ 2,000 กว่าคนนะครับคุณผู้ชมก็มีหลายคนทักเข้ามาใน ไลน์ของผมนะว่า สนใจเครดิตฟรีนะครับขอรับเครดิตฟรีผมไม่มีเครดิตฟรีให้นะครับก็ไม่รู้ว่าใครเอาคลิปผมไปแอบอ้างหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็จะมาฝากแจ้งเตือนไว้นะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันง่ายๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับของจริงต้องตามนี้นะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Put a little dirt on them.
เฮ้ยคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่าวน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาดเข้าใจไหมฝากไว้คิดมันไม่ดีนะจ๊ะจุ๊บๆเอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับอยู่กับผมในช่องตะวัน FJ 007V2 นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ก็มาอยู่ในเกมตลาดน้ำไทยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆไหนนะครับที่เข้ามาใหม่นะถ้าเกิดยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ โอเคในวันนี้ก็มาจัดกันในช่วงเวลา bonus time กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคมาดูกันในกลุ่มเลยในวันนี้นะครับจัดไปเลยในกลุ่มของเราในวันนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับในกลุ่มเรานะครับผมก็ได้แจ้งเกมเข้าไป4เกมตามนี้เลยนะคุณผู้ชมก็จะมีเกมกานิชาฟอร์จูนนะครับสาวถ้ำแล้วก็เกมม้านิลมังกรแล้วก็ตลาดน้ำไทยนะครับที่ผมจะเอามาเล่นในวันนี้นะคุณผู้ชมครับ
Okay.
โอเค ก็สำหรับกลุ่มของเราก็มีกัน3กลุ่มตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าไม่แน่จริงผมไม่เอามาโชว์แล้วเนี่ยบอกตรงเลยนะครับโอเคก็ถือว่ามีคนแตกอยู่นะเห็นไหม ก็เยอะเลยแหละนะครับโอเคก็ในวันนี้ผมก็จะเอาเกมตลาดน้ำไทยมาเล่นนะครับ สำหรับเพื่อนๆไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกของผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคมาเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชมโอเคก็เข้าไปในเกมเลยดีกว่านะโอเคจัดไปเลยครับ go โอเคก็เข้ามาอยู่ในหน้าตาของเกมแล้วนะครับคุณผู้ชมมาในวันนี้ก็ทุนมา300 บาทเหมือนเดิมนะครับก็มาจัดกันเลยคุณผู้ชมด้วย bet เดี๋ยว bet 3 บาทนี่แหละมาจัดเลยนะครับก็มาเล่นกันในช่วงเวลา bonus time นะทุกคนสำหรับในวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ ดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงของผมแล้วแหละนะครับสำหรับในวันนี้ มา กับทุน300นะครับในคลิปนั้นนะที่ผมได้เล่นไปในรอบนั้นผม <laughs> เอาทุนมาน้อยมากนะผมบวกไปเยอะเลยแหละนะครับสำหรับในวันนั้นคูณเท่าไหร่วะ82 บาทหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับไม่ก็85เนี่ยจำไม่ได้นะมาซื้อเลยนะครับ225 บาทนะครับโอ้ยได้5 scatter นะ14 free spin นะครับสำหรับเกมตลาดน้ำไทยนะครับเมื่อ ก็จะ ให้ free spin มาเยอะนิดนึงนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะถ้าเกิดมันแตกนะครับ เพราะว่าตัวคุณมันเพิ่มเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้ ไม่มี ไม่เพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้วายมาโอ้โห วายไม่จ่ายนะคุณผู้ชม นี่ได้วายมาอีกแล้วเคจังหวะนี้สวยงามครับผักกาดวาย10โอเคยังได้อยู่ ไปต่อโอเคสวย เจไหม โอ้โหพี่วาย2ตัวไม่จ่ายนะคุณผู้ชม ซื้อในรอบแรกไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่า เกมตลาดน้ำในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแตกดีนะเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับที่แตกดีมากในช่วงนี้ แต่หลายคนไม่ชอบเล่นนะเกมเนี้ยผมแนะนำเลยว่ามันแตกดีนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเล่นดูเนี่ย ผมได้กำไรจากเกมนี้เยอะนะ ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับเกมที่ไม่มีคนเล่นเนี่ยมักจะแตกบ่อยนะคุณผู้ชมโอเคจังหวะนี้55 บาท จัดไปนี่ อีกรอโอ้โหไม่ต่อครับโอเคได้อยู่ลองต้นโตครับ255โอเคเรียบร้อยครับก็จบไป ก็ได้มา284นะก็กำไรมานิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม ก็เยอะนะ สำหรับ ในวันนี้โอ้ยมาจัดต่อเลยนะครับซื้อต่อเลยอุ้ยได้5 scatter 2รอบแล้วว่ะ เอา เรื่องนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอเค มาดิครับ10สวยจังหวะนี้ นั่นแหละป๋าไป สวยงามครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ ช่องของผมด้วยนะครับคุณผู้ชมอ้าววายมา3แถวแบบนี้40 บาทโอ้โหได้น้อยนะมามันคุณน้อยอยู่นะครับ ก็แตกอยู่นะ 86 บาทพระเจ้าโอ้โหแตกมาได้ไงวะ ตึ๊งตึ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 ง ต่อเปล่านั่นแหละเจครับเจ มาต่อสอบริสีหรือเปล่านี้ไม่รู้คล้ายๆนะ ใช่นะครับ เกมนี้มันดีมากเลยนะมันพูดไทยด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคไปต่อครับ วาย2แถว39ต่อไม่ให้ด้วยโอ้โหวายเหลืออีกตั้ง2ตัว แต่ไม่ให้นะครับ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ก็ อย่างที่บอกแหละนะครับอย่าลืมกดไลค์กับผมด้วยนะทุกคนขอแค่คนนั้น1ไลค์พอนะครับโอ้ย ไม่ขออะไรเยอะนะครับ ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะทุกคน ช่วงนี้มันมีมิจฉาชีพเยอะนะครับชอบเอาผมไปแอบอ้างนะก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันง่ายๆนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากเตือนทุกคนไว้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเชื่อใจใครไม่ได้นะครับ ไอ้พวกที่แบบว่ามันไม่มีปัญญาคิดนะครับมันจะชอบก๊อปของคนอื่นนะไอ้พวกนี้แบบว่าไม่ไหวนะครับ346 บาทครับเงินรางวัลรวมก็ถือว่าได้กำไรพอสมควรนะในรอบนี้ ก็พอโอเคนะคุณผู้ชมมาเพิ่มเบสแล้วซื้อเลยนะครับ375นั่นแหละ โอเค มา ก็ มาดูกันในรอบนี้นะครับคุณผู้ชม นั่นแหละวาย3แถวครับจังหวะนี้ ปาไป เรียบร้อยครับ61ไปต่อดีครับ เก็บคูณไปเรื่อยๆนะทุกคนในช่วงต้นเนี่ยถ้ามันแตกช่วงต้นเยอะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า มันจะได้เก็บตัวคูณด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดหลังๆมันแตกตัวแพงๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ อีก80สปินนะครับ7แล้ว ตึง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  โอเค สำหรับเพื่อนๆไหนนะครับสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มวัฒนธรรมของเรานะก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับคุณผู้ชม ก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับตอนนี้กลุ่มวัฒนธรรมของเราก็มีด้วยกัน3กลุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีตั้งแต่ V1 V2 แล้วก็ V3 นะครับโอ้โหแม่งขาดทุนว่ะ ชิบหาย ซื้อไปแม่ง300 ขาดทุนเฉยนะครับคุณผู้ชม ตืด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  มาจัดต่อเลยนะครับรถเบสนะ เราซื้อไปแม่งเกลือนะครับ300ไม่ได้ ขาดทุนไปประมาณไม่กี่บาทเลยครับ โอเค ก็เร็วๆนี้ผมจะไปลงในช่องหลักของผมนะเพราะว่าตอนนี้ผม ได้เข้าไปดูแล้วนะครับเพราะว่าช่องหลักผมเนี่ยลงไม่ได้นานมากแล้วนะก็ฝากกดติดตามในช่องหลักของผมด้วยนะครับอีกประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวผมจะไปลงในช่องหลักของผมนะ ก็อย่าลืมเข้าไป กดติดตามให้กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองผมในช่องนี้นะครับ โอเค58 บาท โอ้โหปิดกั้นผมมานานมากนะ YouTube เนี่ย ผมเพิ่งเข้าไปดูนะครับว่ามันเพิ่งจะลงได้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปลงในช่องหลัก ก็ตามนั้นแหละนะครับ โอเค92ไปต่อดิครับ249เอาดิไปต่อครับ69ต่อเปล่า เรียบร้อยครับจังหวะนี้423 บาท โอ้โห ทำเป็นเล่นเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ตึงตึงตึง โอเคเรียบร้อยครับดอกนี้ได้มา493นะครับเงินรางวัลรวมเพิ่มเบส5 บาทมา ก็ไปเรื่อยๆครับในวันนี้ก็มาเล่นกันในช่วงบ่ายๆนะคุณผู้ชม ก็เที่ยงๆบ่ายๆนะครับ ผมก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับว่าไม่มีอะไรทำนะ ก็มาจัดกันสักหน่อยครับ หาค่าข้าวคืนนะ ก็ตามนั้นแหละนะครับ ไปต่อ สวัสดีครับสั่งได้นะครับเห็นไหมคุณผู้ชมมันพูดไทยนะสำหรับเกมนี้ ผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะ ตืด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  มาหน่อยเถอะโอ้โหถ้าไม่ซื้อนี่ไม่ได้เลยนะเกม ต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ ปลาหมึกเนี่ยผมจำได้ว่ามันจะเป็นตัวที่แบบว่าแพงที่สุดนะคุณผู้ชม สำหรับปลาหมึก มา จัดเลยคุณผู้ชมซื้อเลยนะครับ375 บาทอีกครั้งหนึ่งรอบนี้แม่งได้4 scatter นะครับก็12 free spin นะ คนในกลุ่มก็ผมเห็นมีคนแตกอยู่นะสำหรับเกมนี้ มีคนแตกเยอะเลยนะ ผมว่าเกมในค่าย PG นี้เป็นเกมที่แบบว่าน่าเล่นที่สุดแล้วนะครับ สำหรับเกม ก็ช่วยกัน กด Subscribe กับผมด้วยนะทุกคนครับ ในช่องนี้ ช่วยกันเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วนะผมก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับโอเคเรียบร้อยไอชิบหาย3 บาทเกินมึงทำกับกูได้เหรอโอ้ ซื้อไปในราคา7เอ้ยไม่ใช่300 กว่าบาทแม่งเกลือเฉยนะมาจัดต่อเลย225นะครับโอ้โหให้กัน3 บาทมันก็เกินไป โอ้โหมาแบบนี้ ไอชิบหายด่าเลยเหอะ8 บาทโอ้โหแตกเต็มแผงไม่ให้8 บาท ดอกอัญชันครับ24ไปต่อเปล่าโอ้โหวายเหลืออีกตัวนึงไม่ให้ พระเจ้า มาหน่อยมาหน่อย โอเค สำหรับในช่วงเวลา bonus time ก็จะเป็นเวลาที่ เกมนั้นค่อนข้างที่จะแตกดีกว่า นอกเวลาปกตินะครับที่เราแจ้งไปนะก็ในเวลาที่เราแจ้งไปก็ ทางทีมงานของกลุ่มนะก็ช่วยกันคัดเกมมาให้นะครับ ก็ จะเป็นเกมที่แตกดีที่สุดนะครับเพราะว่าขาดทุนอีกแล้วผมว่านั่นไงเรียบร้อย51 บาทเกินโอ้โห ชิบหายจะเกลือแล้วนะคุณผู้ชมอีก50 กว่าบาทครับ60โอ้โหเกลือปะวะเนี่ย ไอชิบหาย อย่าเกลือนะเว้ย โอ้ หมดนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะถ้าเกลือ ต่อเปล่าไปต่อ ขอแตกหนักๆเพื่อน นั่นแหละ วาย2จังหวะนี้ สวย101 บาทครับได้อยู่ได้กลับขึ้นมาแล้วยังไงต่อ36ครับ ไปต่อเปล่าสั่นแบบนี้ โอเคเรียบร้อยครับได้อยู่แตกนอก173ครับโอ้โหเกือบเกลือแล้วไอ้แม่ย้อย โอ้โหตีกลับขึ้นมาได้นะครับ200 กว่าบาท ไอ้ชิบหายเล่นเกือบหมดตัว โอ้โห แบบนี้ก็ไม่ไหวมาซื้อต่อเลยนะครับในรอบนี้ทุ่มสุดตัวแล้วได้ไม่ได้ก็หวังไว้ที่ไม้นี้แหละนะ ถ้าไม่ได้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละนะครับก็เสียไปซะนะค่อยเอาใหม่นะครับถ้าเกิดไม่ได้ก็มา ดูกันเลยนะครับจะได้ไม่ได้ สุดท้ายแล้วไม่เหลือเงินแล้ว โอเค โอ้วายแม่งแบบมาแบบนี้ไม่จ่ายเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเสียดายอยู่นะ ผักกาดครับ ไปต่อ ได้วายมา2ต่อสวยงามครับ76 บาท นั่นแหละ75ครับไปต่อเปล่าโอเคเรียบร้อยครับได้อยู่157ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม ก็หวังว่าจะไม่ขาดทุนนะในการซื้อครั้งนี้เพราะว่ากูไม่เหลือแล้วนะครับ มาไปต่อ โอ้โหก็เก็บตัวคุณไปเรื่อยๆนะ ก็เหลืออีก3 free spin นะครับยังมีโอกาสอยู่ที่จะได้กำไร หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับในรอบนี้ได้มา190 บาทนะครับก็ขาดทุนอยู่นะคุณผู้ชม ก็เป็นไงเป็นกันนะครับสำหรับในวันนี้มาเพิ่ม bet มากเลย20เลยมา ไหนๆก็ไหนๆละ โถเป็นไงเป็นกันวะ มา โอเคเปลี่ยนเป็นวายหมด นั่นแหละสวย วายมา นั่นแหละขอมะนาวสวยจังหวะนี้ต้องแบบนี้ดิไปต่อ580เฮ้ย ไปต่อครับ27อีกต่อเปล่าโอเคเรียบร้อยครับกูได้กลับขึ้นมาแล้ว680สวยงาม โอ้โหเกือบขาดทุนแล้วอีกแม่ย้อยเอ้ย เกือบขาดทุนแล้วนะคุณผู้ชม โอเคยังดีอยู่ ได้กลับขึ้นมา โอเคลดเบทแล้วกันแล้วก็ซื้อเลยนะครับ750 บาท มา โอ้โหใจความใจหายคิดว่าจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ <laughs> ยังได้อยู่นะ มา โอ้รถแม่งก็ผ่านหน้าบ้านอีกแยะ ท่อดังมากเลยนะไอ้พวกเนี้ยแบบว่าแม่งแบบรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ขอให้ได้กำไรหน่อยเถอะซื้อ700นะเนี่ย มาหน่อย สวย Y 3ครับ3แถวจังหวะนี้272 Y 4เฮ้ยยังไง288ไปดิ เรียบร้อยครับจังหวะนี้630มาหน่อย โอ้ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเพื่อน แม่ช่วงนี้แบบว่าช่วงโควิดนะแม่ง แบบว่า ไม่มีรายได้อยู่นะครับ <laughs> โอ้โหถ้ามาเสียกับ เกมนี้หมดนี่คือแบบว่า ไม่เหลือนะ ขาดทุนย่อยยับธุรกิจยิ่งไม่ดีอยู่นะครับ100 บาท ไปต่อมะนาวนั่นแหละ สวยงาม โอเคเรียบร้อยครับได้อยู่277 บาท โอเคอีกหนึ่ง free spin นะครับ โอเคเรียบร้อยครับก็จบไปนะครับได้มา943นะครับโอเคก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ผมเกือบขาดทุนแล้ว โอ้โหเล่นไปเล่นมาก็ ดวงดีใช้เล่นนะเนี่ย ชมตัวเองสักหน่อยนะครับ โอเค มา ซื้อต่อเลยนะครับรอบนี้ จัดไป มาหน่อยเถอะเพื่อนขอกำไรแบบว่าแตกปึ้งทีเดียวแบบว่า 4-5 พันได้ไหมครับขอแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหปลาหมึกแม่งไม่มีช่องแรกว่ะ โอ้โห มาหน่อย สำหรับในวันนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม เดือนหน้าก็จะเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ สิ่งดีๆก็คือ อยากให้โควิดหายไปนะ มันอยู่กับเรามานานมากเลยนะครับคุณผู้ชมแม่งทำหาอะไรไม่ได้เลยนะครับ ออกไปไหนก็ลำบากนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ มา154ครับ ไปต่อดิ136ต่อเปล่า เรียบร้อยครับปาไปโอ้โหมันต้องแบบนี้ดิครับ ถ้าไม่ได้นี่เดี๋ยวแม่งฟ้องเลย โอ้โห นี่สบริสีครับได้วายมา จังหวะนี้ไปต่อครับวาย4ตัว154ต่อเปล่าไปต่อดีครับ48เอาอีกนั่นแหละไปเรื่อยๆสวยงามครับ โอเคเรียบร้อยครับก็แตกไป400กว่าบาทนะ นะโอเคเรียบร้อยครับก็จบไปเงินรางวัลรวมครับ831บาท โอเคก็ถือว่าได้กำไรอยู่ ก็ตีขึ้นมา 1,000แล้วนะครับตอนนี้ไปต่อ ตืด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 มาซื้อต่อเลยนะครับ750บาท ไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้กำไรนี่ผมไม่พอนะบอกตรงเลยผมแม่งเดาให้สุดเลยวันนี้ เป็นไงเป็นกันนะครับ เอาให้ได้กำไรเยอะที่สุดนะ ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กำไรนะ โอเควาย2แถวครับจังหวะนี้ โอเคสวย27มะม่วงเพื่อนโอเคได้อยู่132ขอมะม่วงได้ไหมมะม่วงโอ้โห ช่วงแรกไม่ให้มะม่วงนะครับ โอเคได้วายอยู่ถ้าเกิดได้วายมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าวายมัน เป็นตัวที่แบบว่าให้วายเยอะนะสำหรับตัวเกมของตลาดน้ำเนี่ยครับโอเค537ได้อยู่เยอะอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอเค มันไม่แตกแบบว่าปึ้งปึ้งปังปังนะ มันแตกเย็บย่อยนะครับ มันไม่ให้เราเฮเลยว่ะ โอ้โห มาหน่อยเถอะเพื่อนเอ้ย โอเค110 บาทครับ ไปต่อ คูณ13แล้วนะครับตอนนี้ แต่ก็ โอ้ยได้กำไรเยอะแล้วเนี่ย1,000แล้วนะรอบสุดท้ายครับโอ้โหไม่จ่ายโอเคเรียบร้อยครับรอบนี้ได้มา 1,000 บาทนะครับคุณผู้ชม โอเค ถือว่าสวยอยู่ แม่งมีหลายคนนะแบบว่ามาเม้นในช่องหลักผมมาซื้อเลยนะครับ1,000 กว่าบาทว่า เห็นผมแบบได้กำไรเยอะไงแบบชอบมาเม้นแบบว่าแม่งเล่น demo หรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยโห demo บ้านคุณซื้อ free spin ได้เลยครับผมบอกแค่นี้พอเนี่ย โอ้โห ไหนพวกแบบว่าสรรหามาพูดจริงๆเลยนะครับ เล่น demo อะไรซื้อ free spin ได้นะครับตอนนี้ค่าย PG เขาได้เอา ไอตัว demo ออกแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่สามารถเล่น demo ได้แล้วนะครับตอนนี้ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคได้เคมาจังหวะนี้ไปต่อ นั่นแหละสวย ไปต่อครับ240ต่อเปล่านั่นแหละไปเรื่อยๆช่วงต้นนี้คือแบบว่าถ้าเราเก็บตัวคูณได้เยอะนี่ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเก็บตัวคูณได้เยอะนี่คุ้มเลยนะครับ อีก5 free spin มาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยขอม่วงมะม่วงมะม่วงมะม่วงโอ้โห มะม่วงไม่ให้วะ แม่ถ้าเกิดมะม่วงให้นี่คือแบบว่าดีมากเลยนะ เราจะได้ตัว Y 3แถวเลยนะครับ แต่มันไม่ให้เรานะ ท่อโอเคเรียบร้อยครับจบไป600กว่าบาทแม่งเกลืออีกแล้วโอ้โหซื้อเป็นพันแม่งเกลือได้ไงวะ มาเพิ่มเบส100แม่งเลยคุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โหปั้นแม่งไม่ขึ้นสักที มา เป็นไงเป็นกันในวันนี้โอ้โห โอ้โหแม่งคิวเมื่อกี้ ไม่ให้เลยนะครับ 7K โอ้โห มา โอ้โหปั้นมาแม่งไม่ขึ้นเลยนะครับโอเค270ได้วายมาจังหวะนี้โอเคสวยได้อยู่ ต่อเปล่า นั่นแหละ80ก็เอาไว้ scatter ลุ้น ถ้าเกิดเข้า bet 100นี่คือดีมากเลยเนี่ยมา โอ้โห ไม่ให้นะครับโอ้โห scatter bet 100ถ้าเข้านี่บอกเลยว่ามีหมื่นอะถึงไม่ถึงไม่รู้นะพูดไว้ก่อน <laughs> โอ้โหแม่งไม่ให้เลยนะครับ แม่เสียดาย โอเค120 บาท โอ้โห เอาเลยครับเอาอะไรสั่งได้นะครับสั่งได้นะครับโอ้ยมะนาวครับเปลี่ยนเป็นตัว Y ดิ โอ้โหไม่ให้ แม่ง โอ้ถ้าเกิดไม่ได้นี่ผมเสียดายมากนี่เนี่ยอุตส่าห์เติมมา แม่ง ผมว่าแม่งมีหลายคน เอาคลิปผมไปแอบอ้างแน่เลย ทักเข้ามาหาผมนะแม่งขอเครดิตฟรีเนี่ยครับผมไม่เคยพูดที่ไหนว่าผมมีเครดิตฟรีให้เนี่ย ไม่รู้นะใครสรรหาก็ไปลงนะครับ แม่งไอ้พวกนี้ โอ้โห โอเควาย ต่อเปล่านั่นแหละสวยงามครับ 1,200มันต้องอย่างนี้ดีครับปลาหมึกรู้เรื่องเลย แม่เอาเรื่องว่า โอ้โห เบ็ดร้อยครับ ปลาหมึก2แถว3แถวนี้ดูเรื่องเลยนะครับโอเคมาลดเบ็ดหน่อยละกันนะครับแล้วก็ซื้อฟรีสปินเลยทุกคนมาจัดเลยนะครับ 1,125 บาทนะครับมา ดูในดอกนี้ครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า จัดมันเลย โอเค โอ้ผมปั้นมันนานนะเนี่ยยังไม่โอ้โห แม่งยังไม่มีวี่แววที่แบบว่าจะได้กำไรเลยนะโอ้ขอหน่อยเหอะขอร้องแหละ อย่าเกลือนะวันนี้ ในช่วงเวลา bonus time ด้วยนะครับไม่อยากจะเกลือนะ ก็ในช่วงเวลา bonus time ก็ไม่ใช่ว่าจะได้อยู่ตลอดนะครับก็มีทั้งได้และไม่ได้นะอยู่ที่ดวงของใครแต่ละคนนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ 100% นะแต่มันก็มีโอกาสแตกมากกว่าเวลาปกตินะครับโอเค ต่อโอ้โหไม่ให้205 บาทนะครับ มาหน่อยเถอะเพื่อนแจกกันหน่อยวะ ไม่ต้องอย่างนั้น700ครับสวยงามโอ้โห เสียงรถ90 บาทครับ โอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้861เอาดิ เถอะ มาอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยครับสวยงามไปต่อเปล่านั่นแหละขอดอนชัดดิสวยนั่นแหละ จังหวะนี้ ป๋าไปครับ180ต่อโอเคสวยม่วง 1,000 ครับสวยงามเอานี่ไปต่อ มาหน่อยสวยจังหวะนั้นนั่นแหละจังหวะนี้จังหวะนั้นนะครับ 1,600 บาทเอาว่ะ ขอโทษ แม่ง กว่าจะได้ หมาหน่อยเถอะครับขอหน่อย สุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับเงินรางวัลรวมคุณผู้ชมจบไปได้มา 2,800 บาทนะครับ โอ้โห เกือบหมดตูดแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อกี้โอ้โห ตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยจากทุน300 2,800เอาเป็นว่าผมพอก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่า แม่งเล่นไม่ขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะไม่ขอเล่นต่อก็แล้วกันนะเพราะว่า มันไม่ขึ้นเลยนะปั้นไม่ขึ้นเลยนะครับก็ถือว่ายังได้กำไรนะแต่อาจจะไม่มากนะครับโอเคก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กับผมด้วยนะครับก็อีก ไม่นานนะผมจะไปลงในช่องหลักนะครับก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคนเจอกันรอบหน้านะครับบ๊ายบายครับ